สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้มาในโอกาสพิเศษนะคะ บางท่านอาจจะบอก เอ๊ะ ดวงรายเดือนปกติจะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าแบบนี้ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เอ่อ เนื่องจาก ช่องของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า นี้นะคะ ครบรอบ เก้า ปีแล้วนะคะ เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังต้นคลิปในการเกริ่นหรือความในใจของกิ่งฟ้าสามารถกดสคิปข้ามไปคำทำนายได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้ด้านล่างเลยนะคะะก็ขออนุญาตบอกความในใจก่อนนะคะ กิ่งฟ้าต้องขอบคุณแฟนช่องที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนช่องไม่มีคนแบบให้กำลังใจหน้าไมค์หลังไมค์หรือติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็คงไม่มีการทำคลิปตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา กิ่งฟ้าถือว่าเดินทางมาไกลกว่าที่ตัวเองคิดเยอะเลย คิดว่าตัวเองจะทำได้ไม่กี่ปีแล้วก็แบบล้มเลิกกันไป แต่สุดท้ายมันเดินทางมาใกล้จะสิบปีแล้วอะทุกคน มันมันเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายตัวเองไปมากเลยนะคะ กิ่งฟ้าขอบคุณหลายๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่บางท่านอาจจะติดตามมาตั้งแต่ต้น บางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามประมาณ ห้าหก ปีหลัง หรือเพิ่งมาติดตามไม่นานนี้ หรือเพิ่งมาติดตามวันนี้กิ่งฟ้าก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ กิ่งฟ้าเหมือนแบบทำคลิปตรงนี้ กิ่งฟ้าเชื่อว่าการส่ง พลังงานดีๆกำลังใจดีๆทำให้จิตของหลายๆคนที่มาดูคลิปอะค่ะถ้าคุณถูกจริตหรือพลังงานจูนกับกิ่งฟ้าได้ก็จะเข้าใจในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดนะคะมันก็มีทั้งคนที่แบบไม่ถูกจริตกับกิ่งฟ้าคือไม่ชอบกิ่งฟ้าเลยอ่าหรือกับคนที่ชอบเลยมันจะเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักกิ่งฟ้าได้นะคะ แต่กิ่งฟ้าถือว่าใครที่ดีกับกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าให้ความสนใจผู้นั้นมากกว่าใครที่ไม่ดีกิ่งฟ้า ignore <laughs> เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตนะคะกิ่งฟ้าให้คุณค่ากับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราดีกว่านะคะก็เลยอยากอวยพรให้คนที่ดีกับกิ่งฟ้าหรือเป็นแฟนช่องที่ติดตามกันมายาวนานมากๆมีความสุขมีความเจริญแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็มีทั้งคนรักคนเมตตาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาขอให้มาลายสิ้นไปนะคะเราด้วยกันทั้งกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะร่วมเฮงตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยกันนะคะกิ่งฟ้าก็บอกตรงๆนะคะว่าการทำช่องมันมันเหนื่อยมากค่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามาอัดแล้วก็ลงทันทีไม่ใช่มันผ่านกระบวนการการคิดการทำนายดวงการตัดต่อแบบใส่ไตเติ้ลหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ลงคลิปอัปโหลด Publish เผยแพร่ คือจะบอกว่าหลังบ้านกิ่งฟ้าเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงๆนะคะแต่ทุกครั้งที่เห็นกำลังใจมันหายเหนื่อยทุกครั้งเลยอ่ะมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่า มีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะทุกคนอาจจะเห็นด้านหน้ามันดูสุขสบายแต่ข้างหลังบอกเลยว่ามันก็เหนื่อยในการทำงานมันเป็นเรื่องปกติกิ่งฟ้าถึงบอกทุกๆคลิปเสมอว่าไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วค่ะมันเหนื่อยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยแบบนี้ตลอดนะคะแล้วก็ ในในส่วนของการทำคลิปเนี่ยมันก็มีบ้างที่กิ่งฟ้าแบบอยากทำต่อบางทีก็เบิร์นเอาท์หมดกำลังใจมันเป็นมนุษย์อะค่ะกิ่งฟ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันที่ก็รู้สึกนะคะบางทีแบบเอ้ยอยากทำแต่บางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำถามในหลายๆครั้งเกิดขึ้นนะคะแต่วันเนี้ยณวันเนี้ยกิ่งฟ้ายังทำคลิปต่อไปแล้วก็ยังอยากทำต่อไปแต่กิ่งฟ้าก็พูดตรงๆว่าไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ที่กิ่งฟ้าจะหยุดทำคลิปเพราะว่ากิ่งฟ้าก็คิดว่ากิ่งฟ้าคงไม่ได้สามารถแบบถ้าแบบอายุเยอะมากๆกิ่งฟ้าคงไม่ไหวในการแบบพูดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าวันนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้ววันไหนที่กิ่งฟ้าไม่ได้ทำคลิปต่อไปกิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามันมีแบบ generation อีก generation ขึ้นมาที่แบบ คุณอาจจะเจอคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าเนี่ยคำปรึกษาทางจิตวิญญาณอะไรต่างๆที่ดีนะคะ เอาเป็นว่ากิ่งฟ้าไม่รู้จะทำคลิปต่อไปอีกกี่ปีนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะทำให้เต็มที่สำหรับแฟนช่องทุกๆท่านที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะคลิปวันนี้จะเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะะก็ทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยขอให้คุณดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะฉะนั้นดูดวงต้องดูอย่างมีสตินะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครอาจจะรู้สึกอยากปรับในเรื่อง speed ความเร็วการพูดของกิ่งฟ้านะคะในปุ่ม YouTube จะมีปุ่มฟังเฟืองอะค่ะอยู่ด้านขวามือของคุณอาจจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าบางคนถ้าอยากฟัง speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าอยากฟังเร็วขึ้นหลายท่านมากปรับเร็วขึ้นไปอีกสุดยอดมากนะคะหรือบางคนเนี่ยอยากฟังช้าลงก็สามารถกด speed ให้ช้าลงได้นะคะมันจะหมดปัญหาและดราม่าเกี่ยวกับเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้านะคะเพราะว่า YouTube อ่าเขาอ่าเขามีมีมาให้อยู่แล้วอะค่ะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบสามารถไปคลิกดูได้นะคะะตอนนี้นะคะเราไปฟังคำทำนายดวงกันเลยดีกว่านะคะเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะอันนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเรามาดูกันนะคะราศีเมษคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะมีอะไรบ้างนะ fulfillment inner knowing divine support Page of Wands, Eight of Swords, King of Cups, Three of Pentacles, Three of Cups, The Empress, The Hierophant, The Hermit ไพ่ใบพิเศษนะคะ Happy Squirrel, Nine of Swords, Temperance โอเค ราศีเมษนะคะ จะบอกว่าในเดือนนี้เนี่ย คือมันจะมีอะไรบางอย่างมาเติมเต็มคุณเยอะขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รวมถึงน่าจะมีงานวิ่งเข้าชนเยอะนะคะ คือให้ท่องเข้าไว้นะคะ โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำ แต่บางคนยิ่งงานเยอะ ยิ่งเงินเยอะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นคำว่าวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ฉะนั้นพูดดีมันจะเข้าตัว พูดดีเป็นศรีแก่ตัว ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะดึงเข้าหาตัวเราเองในทางไม่ดีนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าให้คิดก่อนพูด แต่จะบอกว่าคำพูดของคุณเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนสมความปรารถนาเป็นจริง ฉะนั้นเลยบอกว่าหมั่นพูดว่าฉันรวยขึ้น ฉันดีขึ้น ฉันขายของได้อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะคะ มันก็จะเป็นไปตามนั้น แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์เป็นประจำ หรือว่าให้กำลังใจผู้อื่นผู้อื่น หรือใช้คำพูดไปในทางที่ดีอะค่ะ เหมือนเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะใช้ไปในทางที่ถูกต้องอะจะบอกเลยว่า สิ่งดีๆจะดึงเข้ามาหาตัวคุณ แล้วเหมือนเป็นแบบบุญกุศลทำให้คุณเองเหมือนมีวาจาที่แบบ พูดอะไรก็เป็นไปตามที่คุณพูดนะคะ มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถ้าใครเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์การเจรจาช่วงนี้เนี่ยเงินหรือเจรจาพารวย เงินจะเข้ามาจากคำพูดของคุณเยอะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ มันเลยทำให้คนอาจจะแบบให้ความสำคัญกับความสามารถของคุณ หรือว่ามาว่าจ้างงานคุณเพิ่มนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่บางทีคุณชอบกดดันตัวเองในบางเรื่องนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณจะมีเซนส์มากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิต คุณจะรู้ว่าฉันต้องควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร ฉันต้องไปทิศทางไหน หรือว่าวางแผนไปในทางที่ถูกต้องนะคะ เรียกว่ามีประสบการณ์เยอะก็เป็นได้นะคะคุณโชคดีว่าคุณอาจจะมีแบบบริวาร มีคนคอยช่วยเหลือให้กำลังใจ คอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างเสมอนะคะ แล้วรวมถึงคุณบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ตำแหน่งสูงขึ้น หรือว่าได้งานที่สำคัญมากยิ่งขึ้น หรือเป็นงานที่ท้าทายหรือ challenge ตัวเองมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ มีการเดินทางค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปท่องเที่ยวทำงานเรียนได้หมดเลย ดีทั้งหมดเลยนะคะ หรือไปไปอยู่ในประเทศไทยหรือเทศก็ได้ต่างประเทศได้หมดเลย เพราะว่าพลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่ หรือใครทำอาชีพที่แบบไม่อยู่ติดกับที่ดีมาก หรือเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นอาชีพที่ต้องให้ความรู้คนอื่น หรือเป็นอาชีพที่แบบทำมากกว่าหนึ่งงานในในหนึ่งอาชีพ หรือว่ามีอาชีพหลักมีอาชีพเสริมจะค่อนข้างดี หรือไปอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบริษัทข้ามชาติก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเจาะทิ่มแทง อย่างเช่นคำว่าเจาะทิ่มแทงคืออย่างเช่นเป็นแบบพ่อครัวแม่ครัวทำอาหาร หรือว่าหมอแพทย์พยาบาล หรือว่า เป็นนักซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็น อู่รถอะไรอย่างเงี้ยอาจจะค่อนข้างดีเหมือนแบบต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะคะหรือว่าต้องใช้มันสมองของเราในการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นช่วงนี้จะค่อนข้างดีแล้วก็ทุกอย่างจะค่อนข้างราบรื่นนะคะแต่ในระหว่างการแก้มันอาจจะแบบมีความกดดันในบางเรื่องเท่านั้นเองแต่สุดท้ายคือคุณก็เอาตัวเองรอดมาได้ตลอดทุกครั้งคุณไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลยนะคะ สำหรับในเรื่องการงานอย่างที่กิ่งฟ้าพูดแต่ต้นเลยไพ่ขึ้นอำนาจบารมีขึ้นมาเลยนะคะไพ่ขึ้นสิริมงคลนะคะในเรื่องการงานของคุณค่อนข้างดีค่อนข้างราบรื่นค่อนข้างปัญหาน้อยถ้ามีปัญหาก็จะแก้ไขได้นะคะหรือมีคนมาช่วยเหลือในการแก้ไขอันนี้พูดถึงเรื่องการเงินไปเลยรวยมากแม่เห็นไหมเดือนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะทำเงินได้ดีมันมาจากความสามารถและไพ่ขึ้นอุดมสมบูรณ์ใครที่เป็นพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาออร์แกนิกต่างๆอะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติต่างๆเดือนนี้ดีมากๆหรือว่าบางคนอาจจะแบบปลูกผักปลูกต้นไม้ขายดีทั้งหมดทั้งมวลช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำจะโกยอะไรก็รีบโกยเพราะเป็นช่วงเวลาดีสำหรับชาวราศีเมษอย่างมากเหมือนดวงมันพลิกฟื้นอะจากร้ายกลับกลายเป็นดีหรือถ้าดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณจ้ามันเลิศมากโหนี่คืองานเงินของคุณอำนาจแล้วก็เงินทองมันมาพร้อมกันเลยนะคะแต่ต้องมีสติในการใช้ตังค์ด้วยในเวลาเดียวกันนะคะเรื่องการเรียนการศึกษาไพ่ขึ้นโชคดีไม่ต้องพูดเยอะจริงๆการเรียนการศึกษาตั้งแต่ต้น The Hierophant กับ The Hermit ขึ้นมาคือตั้งใจอ่านตั้งใจเรียนตั้งใจสอบอะค่ะมันได้อยู่แล้วแล้วไพ่ขึ้นโชคดีอ่ะขอให้ไพ่พระพิฆเนศนี่อันนี้ตอบคุณเลยนะเป็นไพ่ไทยในสำรับนี้นะใบเดียวที่มีพระพิฆเนศขึ้นมาด้วย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอมันดีโอเคนะรู้เรื่องนะแล้วก็สำหรับคนโสดสนิทนะคะคนโสดสนิทช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องสวยหล่อให้คนเสียดายเล่น <laughs> เพราะว่าไพ่ขึ้นคนน่ากลัวกว่าผีคือจะบอกว่าดวงงานเงินเรียนขึ้นมากนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าคนที่จะเข้ามาอาจจะฉุดดวงเราได้หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่มันไม่ใช่หรือเป็นแบบเป็นหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่มาสร้างหนี้สร้างสินหรือว่ามามาสร้างความปวดหัวให้กับเราในช่วงระยะเวลานี้เขาก็เลยบอกว่าเสริมความงามเสริมสวยเสริมหล่อดูแลตัวเองไปก่อนนะคะแต่ช่วงนี้แบบถ้ามีคนเข้ามาคุยกับเราคุณต้องดูดีๆไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้คือมันอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะดีในช่วงแรกแล้วก็ไม่ดีในช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าทางที่ดีอยู่โสดไปก่อนไม่เป็นไรคอยไปลุ้นเดือนหน้าเอาละกันนะคะแต่สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าคุณทั้งสองคนนะคะมันเหมาะสมกันจริงๆหมายถึงว่า นิสัยความเป็นอยู่สถานะทางสังคมแล้วก็ความคิดความอ่านมันไปด้วยกันได้กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์ต่อมากๆไพ่ขึ้นฐานบุญไพ่ขึ้นมีเมตตาแคล้วคลาดมันเหมือนกับว่าจับมือกันเฮงด้วยกันจับมือแบบเอ่อเป็นคู่กันที่ดีก็ได้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนแค่รู้สึกว่ามันมีความคิดที่มันแตกต่างกันเยอะตั้งแต่ต้นยังคุยไม่ถึงไหนแค่รู้สึกแบบมันไม่ค่อยคลิกกันอะไรเงี้ยมันจะสัมผัสได้อะกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะมีเซนส์ในการสัมผัสได้กิ่งฟ้าก็มองว่าน่าจะไม่ใช่คนนี้อาจจะต้องแบบเดินหน้าต่อไป คุยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจกับใครแต่กิ่งฟ้ามองว่าบางท่านมีโอกาสได้แบบเจอคู่บุญคู่บารมีสูงมากๆเลยนะคะมีโอกาสได้แบบมีคู่สูงสำหรับคนที่สถานะมีคู่อยู่แล้วนะคะหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้คือไพ่ก็ขึ้นว่าไปได้เรื่อยๆนะคะคือมันเหมือนกับว่ารักกันดีความรักค่อนข้างจะเหนียวแน่นกว่าเดิมแต่ช่วงนี้แค่เรามาระวังแค่เรื่องอารมณ์แบบบางทีอารมณ์ร้อนใส่กันแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็จากกันไม่ได้หรอกค่ะมันเหมือนแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะแล้วไพ่ขึ้นสมาธิคนดีผีคุ้มแล้วไพ่ขึ้นเกินเติมไฟหมายถึงว่าความรักของคุณต้องเติมไฟเติมเติมความรักให้มันหวานหอมต่อไปนะคะคือไปฮันนีมูนหาเวลาไปท่องเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะหรือว่าอาจจะหาเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆในช่วงระยะเวลานี้แล้วมันจะดีขึ้นเองนะคะจริงๆไพ่ขึ้นโอเคแหละนะคะเอาจริงนะคะตรงๆนะราศีเมษดีหลายอย่างมากนะคะดีหลายอย่างมากจริงๆสุขภาพระวังนะคะคือเรื่องแบบระบบสายตาแล้วก็เรื่องแบบปวดหัวปวดศีรษะออฟฟิศซินโดรมหรือว่าการที่บางทีนอนหลับไม่เพียงพอหรือนอนหลับไม่สนิทหรือว่าอาจจะเป็นอาการกรนระวังการหยุดหายใจระหว่างนอนบางคนเป็นก็ไปตรวจ sleep test หน่อยก็ดีนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงตัวเองกรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าช่วงนี้คือเหมือนต้องนอนให้เป็นเวลานิดนึงต้องพักผ่อนให้แบบเพียงพอนิดนึงไม่ฉะนั้นร่างกายของเรามันจะอ่อนแอเพราะการที่บางทีบางคนทำงาน overload หรือว่า life balance ไม่ค่อยดีอ่ะจัดการชีวิตของคุณแบบผิดพลาดไปนิดนึงอ่ะคือแบบพักผ่อนไม่เพียงพอก็ระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายเรื่องอาหารการกินกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะคะให้ระวังนิดนึงหรือการเดินทางทางน้ำช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยละกันถ้าแบบใครยังแบบอยู่ใกล้น้ำหรือเดินเดินแบบเดินทางทางเรืออะไรพวกนี้ให้ระวังนิดนึงด้วยแล้วกันอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทางที่ดีก็คืออยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุดนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญได้ทุกรูปแบบเลยไม่จำกัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก่อนแล้วค่อยทำบุญนอกบ้านนะคะทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรก็ได้แต่ถ้าอยากจะทำตามที่กิ่งฟ้าบอกทำได้เลยคือทำบุญนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสร้างอาคารบ้านเรือนหรือว่าสร้างโรงพยาบาลก็ดีเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายทุกชนิดหรือว่าที่ไหนมีการสร้าง เมรุเผาศพอะค่ะร่วมบุญไปได้เลยดีทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับการสร้างทุกชนิดค่ะอิฐหินปูนทรายลงห้องน้ำก็ได้โรงพยาบาลโรงเรียนก็ได้ได้หมดเลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะแล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description YouTube เสมอนะคะแล้วก็เสริมพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ สี่ถึงแปด นาที สี่ถึงแปด นาทีนะคะสำหรับราศีเมษจะดีมากๆมากกว่านั้นยิ่งดีอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกบุญกุศลที่ชาวราศีเมษทำนะคะแล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรจะต้องเตือนเนาะเดี๋ยวกิ่งฟ้าเปิดใบสรุปสามใบให้ก่อน ต้องมีใบสรุปก่อนเนาะใบสรุปกันดีกว่า อู้พระแม่รัศมีว้าวอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่พูดเยอะเหมือนคำว่ารวยเลยอะเมื่อกี้ที่ขึ้นคำว่ารวยอะอู้พระสังกระจายขึ้นมา เลิศ อุ้ยเด็กกิ่งฟ้าย้ายตัวเองมาอยู่ราศีเมษโอเคนะ <laughs> แกล้งเล่นนะคะอุ้ยพระคเนศพระพิฆเนศนั่นแหละนะคะพระคเนศขึ้นมาเลิศมากไม่พูดเลยเยอะได้ไหมอะความโชคดีความอุดมสมบูรณ์สามใบนี้เป็นพลังงานดีๆให้กับคุณชาวราศีเมษอะ เตรียมรับข่าวดีที่จะเข้ามาเลยนะคะ ปฏิบัติดีด้วยนะ ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีสิ่งดีๆมันก็อาจจะไม่เข้ามาหาตัวคุณเลย อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองด้วย ถ้าเราปฏิบัติดีรวยอุดมสมบูรณ์ ใครทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมพืชสวนไร่นา ครอบครัวรักกันดี สามัคคีกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น เงินทองอำนาจบารมี ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีคนเชื่อฟังคุณมากขึ้น ความพูดของคุณน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ความอุดมสมบูรณ์การเริ่มต้นใหม่ การตัดริบบิ้นใหม่ เห็นไหมนี่ตัดริบบิ้นอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็การศึกษาเล่าเรียน การเรียนรู้ช่วงนี้ได้เลย อาจจะมีคนถ่ายทอดวิชาอะไรให้กับคุณ โกยได้โกยช่วงนี้กอบโกยซะ กอบโกยความสุข กอบโกยความเฮง กอบโกยความโชคดี แล้วก็กอบโกยในเรื่องที่ ดีที่ควรจะกอบโกยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอย่าหาทำนะคะ อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะหูไพ่ขึ้นดีมาก ฉะนั้นก็ขอให้คุณทุกท่านมีความสุขนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลย ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ